ในวันที่รู้สึกอ่อนล้า คุณคือ พลังใจให้กับเขา เขาคนนั้นคือใครนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นะคะ ในวันที่รู้สึกอ่อนล้า คุณคือพลังใจให้กับเขาคนนั้น เขาคนนั้นคือใครกันนะคะ มาดูกัน Knight of Cup นะคะ คนที่มีความสุขกับตัวเอง คนที่มีโลกส่วนตัว คนที่ค่อนข้างที่จะไปไหนมาไหนแบบใช้ชีวิตแบบคนเดียวนะคะ มีความสุขได้ด้วยการอยู่ในโลกของ ตัวของเขานะคะธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพัฒนาตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ Page of Swords นะคะธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุม คนที่มีความคิดนะคะแน่วแน่ คนที่มีความคิดชัดเจน คนที่มีหลักเหตุผล คนที่ทำอะไรต้องมีหลักเหตุผล คนที่ชอบเดินทาง บางคนก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับทางโลกออนไลน์นะคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีศิลปะในการพูด เป็นคนที่มีจินตนาการเลิศล้ำนะคะ เป็นคนที่มีความคิดนะคะ มองการไกลเฉลียวฉลาดนะคะ Eight of Pentacles นะคะธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรนะคะ คนที่มีโลกส่วนตัว คนที่ทำอะไรลึกลับ คนที่ไม่ค่อยชอบแสดงออก คนที่ทำอะไรมีหลักการ มีเหตุผล มีขั้นตอนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์สุนทรีนะคะ ชอบที่จะทำอะไรโดยใช้นะคะ สมาธิ ใช้สติ แล้วก็ใช้ความสามารถของตัวเองก่อน ก่อนที่จะขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเป็นพลังแรงใจให้กับเขา ทำไมเราถึงได้เป็นพลังแรงใจให้กับเขาคนนั้นนะคะ ทำไม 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 มาดูกัน หน่อยก็จะทำคลิปใหม่ไปเรื่อยๆ รูปแบบไม่ซ้ำกันนะคะ เพราะว่า <laughs> ทำไม่ซ้ำกันนะคะ เพราะจำสูตรไม่ได้ค่ะ รูปแบบไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ เพราะ แนวนอนบ้าง แนวตั้งบ้างนะคะ เปิด 5 ใบบ้าง 10 ใบบ้าง 3 ใบบ้าง เปิดเร็วเปิดช้านะคะ รูปแบบมีมากมายหลากหลายนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันว่าทำไมเราถึงเป็นเหมือน แหล่งพลังใจนะคะให้กับเขาคนนั้นนะคะ เพราะอะไรขอ 3 ใบ Six of Pentacles คุณมีความน่ารัก คุณมีความสดใสนะคะ คุณมีความเป็นเด็ก คุณมีความร่าเริงนะคะ ถึงแม้บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สนิทกับทุกคนนะ แต่ว่าเมื่อเวลาเขาเห็นว่าตอนที่คุณอยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับกลุ่มคนที่คุณ สนิทสนมเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีความร่าเริง หรือเอาง่ายๆเลยก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่มี2บุคลิกนะคะ เป็นคนที่มีมาดนะคะในการทำงาน เป็นคนที่นิ่งนะคะ เป็นคนที่มีฟอร์มนะคะ keep look แต่เมื่อเวลาที่ต้องสนุกสนาน หรือว่าได้อยู่กับคนที่คุณ มีความผูกพัน มีความสนิทเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นเหมือนกับสีสันในกลุ่มนะคะ สีสันของครอบครัว สีสันกับคนที่เป็น คนที่คุณ เรียกได้ว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กันนะคะ เหตุผลที่คุณเป็น นะคะ เป็นพลังใจให้กับเขา Eight of Wands คุณคือคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เป็นเหมือนกับ คือคุณน่ะเป็นคนที่มีพลังงาน energy นะคะ มีความคิดในการที่มี passion ในการทำอะไรใหม่ๆ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นคนที่ชอบทำอะไร ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่คาดคิดนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความดูภายนอกเหมือนจะไม่ค่อยเป็นคนที่โรแมนติก แต่ว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่แสดงออกมาให้เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่อาจจะมีความโรแมนติกในตัว ชอบฟังเพลง ชอบเสียงดนตรี ชอบฟัง ชอบดูศิลปะนะคะ ชอบสิ่งที่เขาไม่คิดว่า จะเป็นไปในทิศทางนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณเป็นคนที่ทำอะไรหลากหลาย มีความสามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ มีความสามารถที่จะทำอะไรได้หลากหลายอย่าง และทำออกมาก็ประสบความสำเร็จ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขามองคุณอยู่ห่างๆเนี่ย ทุกครั้งที่เขาเห็นคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักเนี่ย เขาก็รู้สึกมีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจ เหมือนกับเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ทำให้เขาได้ชาร์จพลังในวันที่เขาอาจจะเหนื่อยล้าอ่อนล้า หรือว่ามีปัญหาพบเจอเรื่อง toxic ในชีวิต แต่พอได้พบได้เจอเรื่องราวของคุณ มันเหมือนกับประมาณว่าเราเห็นคนที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วมีความสุข พอมีความสุขก็เปล่งประกายออกมานะคะ มีออร่าออกมา ปล่อยพลังบวกออกมา คนที่อยู่รอบข้างก็มีความสุขไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะที่เขารู้สึกนะคะปลื้มนะคะ แล้วก็เห็นคุณเป็นแรงบันดาลใจไม่เคาะไม่ได้ เขาอะชอบเก็บคุณไปฝัน ชอบเก็บคุณไปคิดก่อนนอนนะคะ The Star มันเหมือนกับมีความนึกถึง มันมีความคิดถึง มันเหมือนกับเป็น คือทุกคนเชื่อไหมการที่เราเนี่ยมีการใช้ชีวิตนะคะไปในแต่ละวันแล้วเรามีคนที่เป็นเหมือนกับ พลังใจ เป็นเหมือนกำลังใจ โดยที่เราไม่ได้คาดหวัง โดยที่เราไม่ได้ร้องขอ หรือเราไม่ได้ ฝันที่อยากที่จะครอบครองอะนะคะ แค่เห็นคนคนนั้น แค่ได้คิดถึงก่อนนอน แค่ได้ไปแอบส่อง แอบมอง แอบดูเรื่องราวต่างๆ แค่เนี้ยมันก็ทำให้เขาแบบ มีความสุขนะคะ ได้หลับสบาย ตื่นขึ้นมามี energy ในการที่จะใช้ชีวิต แล้วทุกๆภาพ ทุกๆใบที่เปิดออกมา มันเป็นพลังงาน energy ที่ดีมากๆเลยอะทุกคนนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่ เห็นคุณเป็นแรงบันดาลใจ เห็นคุณเป็นกำลังใจของเขานะคะ คนบางคนอาจจะมีชื่อเสียงนะคะ เดอะสตาร์ มีชื่อเสียงทางโลกออนไลน์ มีชื่อเสียงในวงสังคม เป็นคนที่ทำอะไรแล้วโดดเด่นนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ชอบแสดงความสามารถ แต่ว่าความสามารถของคุณมันชายออกมาน่ะ มันเปล่งประกายออกมานะคะ หรือไม่งั้นคุณก็อาจจะเป็นคนที่สร้างช่องทำช่อง มีแฟนคลับ มีคนติดตาม อาจจะติดตามในเรื่องของวิถีชีวิตความรู้ที่คุณโพสต์ที่คุณแชร์ในแต่ละวันนะคะ คุณถนัดอะไรคุณก็แชร์ออกไป มันก็เหมือนกับทุกครั้งที่คนรอบข้างสนใจอยากที่จะศึกษาเรื่องนั้น เขาก็เข้ามาศึกษาคุณ เช่นกันค่ะ คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะมีเหมือนกับเป็นตราที่ติดอยู่ที่หน้าผากอะเป็นตัวการันตีว่าคุณน่ะเก่งในเรื่องไหน มีทักษะในเรื่องไหน มีความสามารถในเรื่องไหนนะคะ แล้วมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาปลื้มนะคะ เขาปลื้มในสิ่งที่คุณเป็น เขาปลื้มในสิ่งที่คุณทำนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ จงเป็นพลังบวกให้กับคนที่เขานะคะมอง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ ขอแค่คุณมีพลังบวกปล่อยออกไป พลังงาน energy ดีๆ ปล่อยออกไป ใครก็ตามที่ได้มาพบได้มาเจอ แค่เขาได้รับได้รู้ความสุข แค่เขาได้รับรัศมีแห่งความสบายใจแค่นั้นน่ะนะคะ คุณก็ได้บุญแล้วนะคะทุกคน มันเหมือนกับเป็นการเอื้ออาทรกันเนาะทางจิตใจ เพราะบางคนเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรหรอกในชีวิต อาจจะมีพร้อมทุกอย่างแล้ว เพียงแค่ต้องการแค่กำลังใจในการที่จะเป็นเหมือนกับด่านสำคัญในการที่จะลุกขึ้นมานะคะทำธุรกิจดำเนินชีวิตนะคะของตัวเองต่อไปในอนาคตอย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่ายังไงก็นะคะ ปล่อยพลังงานดีๆ พลังงาน energy ดีๆ ของคุณออกมาให้เขาคนนั้นนะคะ ได้ต่อยอดชีวิตของเขานะคะ เป็นกำลังใจได้บุญด้วยนะทุกคนนะคะ การเป็นกำลังใจให้กับใครอย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่าไหนก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์หน่อยอาจจะตอบได้ไม่ทั้งหมด แต่ว่าหน่อยขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณที่ทำให้ช่องของหน่อย ค่อยๆเติบโต อาจจะเติบโตทีละนิดทีละนิด แต่หน่อยก็จะพยายามนะคะ มาสื่อสารมาเป็นตัวกลางในการที่จะสื่อสารผ่านไพ่เป็นที่ฮีลใจให้กับทุกๆคนอย่างนี้ต่อๆไปนะคะ เป็นว่าหน่อยขอบคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปละค่ะทุกคน บ๊ายบายคนของใจนี่เลิศเลอ